Happy
โอ้ย
birthday to you.
กำลังหาเลย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
โอเค
ขอมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขอเยอะด้วย อุ้ย
แกล้งกันปะเนี่ย อุ้ยก้อย มันไม่เอาได้อ่ะ เย
เตรียมครับ
้
ขอบคุณมากนะขอบคุณครับก็ว่าอยู่หายไปไหน
อื ม มันมาอีกแล้วนี่รัก <laughs> ออก เอาออกได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณ ก็ไม่ใช่ขอบคุณทุกคนทำไมเอาไม่ ขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณทำไมถึงยกมือไหว้ขอบคุณแฟนคลับก่อนที่ทำให้เราได้เจอกันครับแล้วขอบคุณเค้ก แมนยูด้วยอันนี้คือชอบชอบน้อย ร้อมนะ
ไม่ร้อน
แมนยูครับนี่
อืม
ชอบมาก เป็นอะไรที่ถูกใจมากเลยอันนี้แล้วก็ ไม่ก็คือกลับมากลับมาไง
เขียนว่าอะไร
เขียนว่า
Happy birthday ปาปี
นี่ใช่ครับ
ซัน
ครับขอบคุณมากนะขอบคุณเลยเป็นเค้กก้อนแรกเลยเที่ยงคืนนิดๆแต่เขาส่งข้อความไปยาวมากทุกคน นะครับตอนแรกว่าจะไปซื้อไอ้นี่ที่จัด backdrop ใช่ป่ะ
อืม
แต่ทางแฟนคลับบอกว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
กลับมาสุดยอดขอบคุณครับ
อื
อ่ะแม่
ม อันนี้ของขวัญนะ
อะไรอ่ะ อุ้ยโทรศัพท์เหรอ
อืม
จริงปะเนี่ย
เครื่องแฝดเหมือนกันกับเหมือนกันกับของเขาเลย
โอ้โห แหม่ โอ้แล้ววันเกิดผม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อืม
เอาไว้ทำงานเอาไว้ทำงานครับ ขอบคุณครับ วางแผนน้องก้อยเหรอ ไปซื้อมาตอนไหนอะ
ก็ไปดูให้วันเนี้ยบอกว่าเอาเหมือนกันของแพร
วันนี้เหรอ อะไรนัดกันไปปะ ที่ไปก่อนใช่ปะ
ก็บอกบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ ไปกินเค้กดีกว่าอ่ะ